สวัสดีครับ วันนี้เราจะอ่านมังงะเรื่องราชันมังกรแห่งโลกใต้ดินนะครับ เราอ่านไปธรรมดานะครับ ไม่ได้พากย์นะ วันฉลอง 30 ปีของหลินกรุ๊ป นายท่านครับ นี่คือของขวัญที่นายท่านสั่งไว้ พวกเราได้ตามหาจากร้านขายของโบราณทั่วเมืองเลยครับ นายท่านงั้นเหรอ กี่ครั้งแล้วที่ฉันบอกแกเรื่องนี้ไอ้โง่เอ้ย สมองแกทำด้วยอะไรวะ ฮะ อย่าขับรถหรูเวลามาเจอฉันสิวะ แล้วก็อย่าบังอาจเรียกฉันว่านายท่านในที่สาธารณะด้วย เข้าใจไหม พวกเราเข้าใจแล้วครับ จำไว้ให้ดี ฉันไม่อยากให้ตระกูลหลินรู้ถึงตัวตนของฉัน ตระกูลหลินของฉันอยู่ที่เมืองจิงโจวมา 30 ปีแล้ว พวกเราได้ก่อตั้งมูลนิธิฉางชุน เหล่าบรรดาผู้สืบทอดของฉันล้วนเป็นคนที่พิเศษเหลือเกิน พวกเราเปรียบเสมือนมังกรและนกฟีนิกซ์ ท่านหญิงชุนแห่งตระกูลหลิน ผู้จัดการทั่วไปของฝากให้กรุ๊ปอวยพรให้ท่านหญิงประสบแต่โชคดี และยังส่งเครื่องประดับทองมาให้ด้วยครับ หลินฉวน คุณหวังฟุงเฉินประธานของเกวียนยวน ของขวัญให้ท่านหญิงมีอายุยาว รวมถึงได้ส่งอัญมณีและเครื่องยกแกะสลักมาให้ด้วยครับ ประธานกรุ๊ปเครื่องหนัง เจียหนานขอให้ท่านหญิงเปล่งประกายเหมือนท้องทะเลตะวันออกของจีน ลูกเขยตระกูลหลินจางชวนขอมอบของขวัญเป็นชามโบราณ นี่คือจางชวนที่เข้าตระกูลหลินมาเมื่อเดือนก่อนนี่เหรอ ได้ยินว่าท่านหญิงไม่อนุญาตให้เข้าบ้านตระกูลด้วยเมื่อเดือนก่อนด้วยนะ จางชวน และนี่คือพระเอกของเรา ตระกูลหลินครบรอบ 30 ปีแล้ว ยังเป็นวันเกิดของท่านหญิง แต่เขากลับเอาชามเก่าๆมามอบให้งั้นเหรอ น่าล้อเล่นหรือเปล่า ฉันไม่รู้จะพูดยังไงเลย คุณหลินเขาคิดยังไงนะ ที่ให้ลูกสาวคนสวยอย่างหลินชิงฉุงแต่งงานกับขยะที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าอย่างเขาเนี่ย หลินชิงฉุง จางชัว ทำไมนายไม่ซื้อของดีๆมา เงินฉันก็ให้ไปแล้ว ชามใบนี้เป็นเครื่องกระเบื้องโบราณสืบทอดกันมาจากสมัยราชวงศ์ฉิง มันมีค่าอย่างน้อย 60 ล้านเลยนะครับ โชคดีที่ผมได้ในราคา 100,000 เท่านั้นเองครับ ก็ใช่ดิ ก็มึงไปตีอ่ะพระเอก โอ้ จบแล้วพระเอกเรา จุดพีคของต้นเรื่องน่าจะอยู่ตอนที่ 3 นะครับ ถึง 4 นะ 60 ล้านงั้นเหรอ มีแค่คนโง่เท่านั้นล่ะที่จะซื้ออะไรแบบนั้นมา ชามแบบนี้ที่ย่านขายของเก่านะแค่ 20 บาทเองมั้ง ฉันไม่คิดนะว่านายจะไม่ได้เรื่องแบบนี้ ไม่มีสมองจริงๆ รอดูของฉันของขวัญที่ฉันเตรียมไว้ให้ท่านย่าเป็นตัวอย่างละกัน ฉวนเอ้อนี่ช่างรู้ใจจริงๆเลยนะ ท่านย่าคะ จางชวนเขาไม่ค่อยละเอียดอ่อนเท่าไหร่ ได้โปรดอย่าไปตำหนิเขาเลยค่ะ แต่หนูได้เตรียมของขวัญดีๆไว้ให้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นหรอกต่อให้เธอไม่ให้อะไร มันก็ไม่ได้มีความหมายกับตระกูลหลินหรอกนะ ไปกันเถอะชวนเอ้อ งานเลี้ยงจะเริ่มแล้ว มากับย่านะลูก โต๊ะหลักเต็มแล้ว เธอไม่ต้องมานั่งรวมกับพวกเราหรอกนะ ช่างน่าสงสารจริงๆที่ลูกสาวตระกูลหลินจะนั่งร่วมโต๊ะด้วยยังไม่ได้เลย ฮ่าฮ่าพ่อของเธอรู้จักแต่วิธีที่จะดื่มเหล้าเพื่อน นี่มันปัญหาไม่แปลกใจเหรอว่าทำไมชีวิตแต่งงานเธอถึงเป็นแบบนี้ ดูเหมือนนางเอกเราจะหงอยไปเลยนะครับ ฉันไม่รู้จริงๆว่าทำไมพวกเขาถึงตกลงยอมรับการแต่งงานครั้งนี้ได้นะ การเข้ามาในตระกูลหลินมีจุดประสงค์ไม่อยากให้เป็นจุดสนใจเราไม่ได้แคร์อะไรเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว ในทีแรกเราคิดว่าเธอน่าจะรู้สึกเหมือนกัน อย่าพูดบ้าๆนะ โจกรุ๊ปพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วจนตอนนี้แซงหน้าพวกเราไปแล้ว นี่พวกเธอทำอะไรกันอยู่เนี่ย แล้วอย่างนี้ฉันจะวางมือให้กับเด็กอย่างพวกเธอได้ยังไงกัน บอกมามีใครที่สามารถพาบริษัทของเราก้าวไปสู้กับโจกรุ๊ปได้บ้าง ถ้าเธอสามารถทำได้ ฉันจะให้รางวัลเป็นอะไรก็ได้ที่พวกเธอต้องการ เอาละครับ ดูพวกหลานชายครับ จุดๆๆไปหมดแล้วเหมือนงงในกลุ่มผู้นำของโจกรุ๊ปผู้อาวุโสที่สองอยู่ด้วย จะสู้ยังไงไหวข้อเสนอนี้ยังไงก็ไม่คุ้มเสี่ยงแน่ๆ ตกลงไม่มีใครกล้าตอบรับคำสั่งของย่าแกคนนี้เลยใช่ไหม ใครบอกว่าไม่มีล่ะครับ สิงซุนจะเป็นคนคุยกับโจกรุ๊ปเรื่องร่วมงานเองครับ จบตอนที่1ครับ ช่วงนี้ยังไม่พีคหรอกยังเป็นการเดินหน้านิดหน่อยๆ ถ้าจะพีคก็น่าจะมาตอนที่2หรือ3 4นี่แหละนะ ไปดูได้นะครับ ถ้าอยากให้มาเร็วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้บาย